ป้าเป็นอย่างไรพี่น้องมึงแต่ละตัวด้วยเหรอครับ
ครับมีแต่ตัวมาตรฐานเลยครับ แข้งขาเล็บหรือว่าเล็บป่านแจ้งเอาครับ
บอสตัวนี้ไหมพ่อผมคิดว่าควายผูน้อยไหมครับ
ครับเพื่อนนี่เป็นลูกบิ๊กเบิร์ดครับ
มีคือไงเนี่ยพ่อ
มีเอกสารครับเอกสารครับเล็บหน้าตาหน้าเขา ไม่ต้องห่วงครับสายนี่ครับ
โอ้พ่องามเลยนะครับ
สุดยอดครับถือว่ามาดีครับ
ป้าพี่น้องมึงดูล่ะ
ครับ
เบิ่งหัวหนูกแล้วเขาใหญ่พร้อมเลยครับ
ครับ เขาใหญ่ขาเงาครับ
เนาะพ่อ
ความสูงความยาวหลายยังหลายอีกครับ
นี่ครับพ่อลูกช้างอุดรมาสิครับ
ครับผม
โอ้กระดูกแข้งขาเพิ่นดีนะพ่อ
แข้งขาครับหน้าเขาดีมากเลยครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อายุเพิ่นหลายปานใดพ่อ
อายุได้ปี3 เดือนครับ
ป๊าดเขาใหญ่เลยครับพี่น้อง
ใหญ่มากครับสูง137บวกลบครับถือว่า138ลบครับ
ป๊าด
ครับดูกระดูกใหญ่เอือกเผาใหญ่แข้งขาใหญ่มากเลยครับความใหญ่ยังหลายครับ
โอ้เนื้อหนังเพิ่นหลายนะพ่อตัวนี้เนาะนี่เป็น
ครับผมดูใหญ่มากควายแม่ลูกเป็นลูกตัวแม่ครับเป็นแม่ เป็นสายป่านสุรินทร์ครับผม
กู้ใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับผมใหญ่มากเลยครับยาวครับ
โอ้พี่น้องใหญ่เลยครับ
ครับ
พ่อความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ความสูง141ครับรับประกัน140บวกลบครับ
อู้ใหญ่เลยพ่อ
ครับถือว่ามาดีครับถือว่ามาดีมากเลยครับ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพ่อให้พ่อแนะนำตัวให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้รู้จักจากเล็กน้อยนะครับ
ครับผมก็คือพ่อสมบูรณ์ ครับอยู่บ้านฟังแดงตำบลฟังแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ครับพ่อถิ่มเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ครับเบอร์โทรก็คือเบอร์เก้าครับ0650101505ครับ
เป็นเบอร์โทรซื้อขายซื้อง่ายขายคล่องนะพ่อเนาะ
ครับเบอร์โทรครับเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์พร้อมครับในเบอร์เดียวกันครับ
เอาพ่อคลิปนี้เขาจะมีเปิดให้พี่น้องทั้งเบิดจากโตจากโค้มครับ
มันมีอยู่6รายการครับ ครับมีอยู่5-6รายการเนี่ยครับ
ราคาด้วยพ่อ
ราคาก็ถือว่าเกษตรกรจับต้องได้ทุกๆตัวครับ
จับต้องได้สุดๆนะพ่อเนาะ
ที่ ครับผมที่ผ่านมากะบ่เหลือครับเหลือเทื่อตัวห้างเทื่อกับบ่เหลือครับถือว่าตอบรับดีพอสมควรครับ
พ่อสมบูรณ์นะครับก็จะเป็นอีกผู้หนึงที่ค่อนข้างจะคัดควายนะพ่อเนาะ
ครับผม
เป็นตะเลี่ยงเนาะ
ครับ
ก็ค่อนข้างจะเป็นตะเลี่ยงแล้วก็พี่น้องเอาไปเลี้ยงต่อก็ได้กำไรต่อๆกันไปนะพี่น้องก็เพื่อวงการควายจะได้คึกคักนะพ่อ
ครับผม
ได้เดินต่อกันได้เนาะ
ครับผมเพชรให้ยุ่มกันในทุกทางครับผม
ครับ ครับ ไปพ่อเขาไปเบิ้งรายละเอียดของตัวแรกเนาะ
ครับผมครับ
เอาพ่อตัวนี้ดีรายละเอียดเป็นไงครับ
ครับตัวนี้เป็นควายแม่ลูกเป็นลูกตัวแม่ครับเป็นแม่ เป็นสายป่านสุรินทร์ครับผม
กู้ใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับผมใหญ่มากเลยครับยาวครับ
โอ้พี่น้องใหญ่เลยครับ
ครับ
พ่อความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ความสูง141ครับรับประกัน140บวกลบครับ
อู้ใหญ่เลยพ่อ
ครับถือว่ามาดีครับถือว่ามาดีมากเลยครับ
พ่อกระดูกเรียบแข้งเรียบขาเพิ่นหนาเนาะ
ครับ โอ้เล็บใหญ่มากขาใหญ่มากเลยครับ
เบื้องหน้าตาพี่น้อง
ครับผม หน้าตา
ป้าพ่อหน้าตาเพิ่นใหญ่โหนกดีไหมพ่อ
ครับหน้าตาโหนกดีครับข้อกันหนาดีครับ
เพิ่นเป็นควายค่อนข้างจะอ้างใหญ่หนาลึกนะพ่อเนาะ
ครับอ่างไงครับเพิ่นหัวก็สี่เหลี่ยมเด้อครับเพิ่นแต่กี้เพิ่นไม่แห้งก็นี่หลาย
โอ
ครั้บ
ตะกี้เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงหลายเลยพ่อ
ครับขาหลายครับมาอยู่นี่อาทิตย์กว่าๆก็ตั้งขึ้นมาตามลำดับแล้วครับ
พ่อเพิ่นท้องบ่
เพิ่นมีลูกน้อยครับ
อ๋อได้ลูกน้อยประมาณจักเดือนแล้วครับ
ครับลูกน้อยประมาณสิเข้า2 เดือนเนี่ยครับนี่แหละครับนี่ลูกเพิ่นครับ
โอ้ ปาดเมียใหญ่เลยพี่น้อง
ครับนี่ครับลูกเพิ่น
อันนี้เป็นลูกตัวไหนครับพ่อ
อันเพิ่นนี่เป็นหลานของอันเก้าเจริญครับ นี่ครับ
โอ้หลานเก้าเจริญเนาะ
ครับผม ครับได้เดือนกว่าครับ
โอ้แต่ว่าแข้งขาคนยาวนะพ่อเนาะ
ครับแข้งขาเงาถือว่าโตลำโตกับเงาคือแม่ล่ะครับ ครับสีดอกเหล้าดีอยู่ครับ
โอ้ โอ้แสดงว่าการส่งลูกเพิ่นกะถือว่าใช้ได้นะพ่อเนาะ
ถือว่าใช้ได้ถือว่ามาดีมากแล้วครับเพิ่นอึดหญ้าครับ
เนาะพ่อ
คันเฮาไปเลี้ยงใส่นั่นดีๆก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับอยู่ครับแต่แม่เพิ่นก็ตั้งไว้ครับ
พ่อราคานี่พ่อเปิดแพงบ่ครับ
ราคาเปิดก็ธรรมดาครับเปิดไว้ 39,000 บาทครับ
แม่ใหญ่สิบ่พ่อ
ครับ
ป๊อดแม่ใหญ่แล้วก็ลูกสาวเดินตามพร้อมนะครับพี่น้อง
ครับผมลูกพร้อมครับ รู้จักผลแล้วครับว่าเป็นตัวเมียครับแต่แม่ม่านก็เคยเปิดหลายกว่านี้อยู่ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
บอสตัวนี้ก็คือราคาพ่อก็ให้พี่น้องไปเลี้ยงไปต่อได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม 40บ่ขาดบ่ขาดแล้วครับถือว่าบวกลบไว้จักน้อยก็ได้ครับ ถือว่าบ่ขาดแล้วครับ
โอ้140น่าจะบ่ขาดได้พี่น้องใหญ่ใหญ่อ้างหนาลึกคักนะครับ
บ่ขาดครับบ่ขาดครับ ครับเพิ่งเป็นจอยแน่
เดี๋ยวผมจะถ่ายลำตัวรอบข้างให้พี่น้องในเบื้องทุกส่วนนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลนะครับ เบื้องวันท้ายนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้คนห่างใหญ่เลยนะครับ
หางดีมากเลยครับ
พ่อเพิ่นมุ้ยตำหนิดอกเนาะ
บ่มีครับบ่มีแต่เป็นหางดอกเป็นตาล่อหยังกะขาดีบัดครับ
เพราะว่าพ่อคัดไปแล้วเนาะ
ครับเบิ้งแล้วครับก่อนสิซื้อก็เบิ้งแต่นั้นแหละครับก่อน
โอ้ เนาะพ่อเนาะ
ครับบ่ให้พลาดครับ
คำมันตำหนิเขาก็บ่ซื้อมาแล้วเนาะ
บัดครับบ่เว้าบ่ได้เลยครับ
<laughs>
เพราะเฮามาเฮ็ดตามใจพี่น้องเฮาสิมาเฮ็ดขี้ไร่บ่ได้ครับ นี่แหละครับ
พ่อคิดว่าเพิ่นมีจุดดีจุดเด่นไหนครับแม่ไหนครับ
คือว่ามีจุดเด่นครับคือลำตัวยาวครับข้อ ก็ถือว่าหนาครับเล็บก็ใหญ่แต่ว่าเป็นเฮาสิเอาใส่กับสายใดไขว้กับสายใดก็ถือว่าที่เข้ากันในเบิดครับเพราะว่า เพิ่นโครงสร้างเพิ่นมาดีครับ เรื่องสิทำให้อ้วนนี่ถือว่าทำบ่ยากครับ
ทำยากนะพ่อเนาะ
ครับโครงสร้างขอให้โครงสร้างมานำครับ
เพราะช่วงนี้หญ้าหลายเนาะพี่น้อง
ช่วงนี้หญ้าหลายแล้วครับ
พี่น้องก็เอาไปเลี้ยงไปดูแลต่อนะครับเพิ่นเป็นควายที่แม่ใหญ่นะครับน่าจะเป็นแม่บอกได้เลยแหละครับพี่น้องกระดูกแข้งขาเล็บแข้งขาเพิ่นหนานะครับ
ครับ
เอาพ่อ ทวนละเอียดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ครับคือควายแม่นี่แหละครับเป็นแม่ เป็นควายเป็นลูกแม่ครับลูกแม่กับลูกก็ถือว่าสิเข้า2 เดือนครับถือว่าเดือนกว่าแน่ครับราคาก็39,000 บาทครับต่อรองได้คือเก่าครับไก่กะเข้าคุยกันเบิ้งครับ
ความสูงแม่เพิ่นครับ
ความสูงกับ141ครับรับประกัน140บวกลบก็ได้ครับมันจังบ่ได้นั่นกันครับ
ตอนนี้สถานะเพิ่นท้องว่างนะพ่อเนาะ
แต่คิดว่าสิว่างครับเพราะว่าลูกเพิ่น
ได้เดือนกว่าๆเนาะพ่อเนาะ
อ่อนๆอยู่ครับครับครับผม
ประมาณนี้แหละครับ
ครับ
ไปพ่อเบิ่งตัวไม้ครับ
ครับผม
พ่อนี่คือแม่สาวน้อยเนาะ
ครับแม่สาวน้อยแพ็คคู่ครับ
อ๋อนี่พ่อจะเปิดเป็นคู่ป่ะ
ครับเปิดแพ็คคู่แล้วครับ
ป้าเป็นอย่างไรพี่น้องมึงแต่ละตัวด้วยเหรอครับ
ครับมีแต่ตัวมาตรฐานเลยครับ แข้งขาเล็บหรือว่าเล็บป่านแจ้งเอาครับ
บอสตัวนี้ไหมพ่อผมคิดว่าควายผูน้อยไหมครับ
ครับเพื่อนนี่เป็นลูกบิ๊กเบิร์ดครับ
มีคือไงเนี่ยพ่อ
มีเอกสารครับเอกสารครับเล็บหน้าตาหน้าเขา ไม่ต้องห่วงครับสายนี่ครับ
โอ้พ่องามเลยนะครับ
สุดยอดครับถือว่ามาดีครับ
ป้าพี่น้องมึงดูล่ะ
ครับ
เบิ่งหัวหนูแล้วเขาไงพร้อมเลยครับ
ครับ เขาเนี่ยขาเง่าครับ
เนาะพ่อ
ความสูงความยาวหลายยังหลายอีกครับ
เอาพ่อเอาลูกบิ๊กเบิร์ดก่อนรายละเอียดครับ
ครับผม
ความสูง
ความสูงเพิ่นนี่สูง138บวกลบครับพอเพิ่นจอยอยู่ครับเพิ่นคุ้ยเพิ่นหลายแล้วเพิ่นเลี้ยงบ่ไหวครับ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเนาะพ่อเนาะ
ครับลูกสาววิเบิร์ดมีเอกสารครับเอกสารครบ
อายุครับอายุ
อายุก็สิเข้า2 ปีนี่แหละครับปีกว่า
โอ้ปีกว่าเนาะ
ครับ ครับปีกว่าแน่ครับแต่ว่าความสูงก็ถือว่ามาดีครับทั้งเพิ่นจอยอยู่ครับเดี๋ยวนี้ก็ <laughs> กำลังสีได้กินยากินหยังไม่รู้ผมมือสองมือก็ตั้งขึ้นถือว่าตั้งขึ้นไว้เติบอยู่ครับ
<laughs> ไม่ยังหลับพี่น้องมาเนี่ยครับ
ครับ
ป๊าด พ่อมันเกิดจากแม่ไงว่าลูกสาวบิ๊กเบิร์ดครับ
เพิ่นเกิดจากแม่สูง147ครับแม่นี่ครับเป็นสายเพชรอุดรครับแม่เพิ่นครับ
อู้ใหญ่เลยพี่น้องอนาคตดีแท้ตัวนั้นครับ
ครับ ครับ หูตาหน้าตาตาเยี่ยวตาถือว่ามาดีแล้วครับหูดีตาดีครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับงามเขาถือว่าดีครับ
โอ้โหพี่น้องสะอ่อนครับ เอาพ่อตัวข้างกันเนี่ยตัวที่สองมาเนี่ย
ครับตัวที่สองนี่ตัวนี้เป็นลูกช้างอุดรครับมีเอกสารครบครับ20 เดือนครับตัวนี้อายุ20 เดือนครับ
แม่พ่อ
ปี 8คือปี8
บ่
เดือนครับตัวนี้ครับ
เพิ่นบ่แพ้กันเลยครับ
ครับบ่แพ้แล้วครับ
ลำตัวลำคิงกระดูกแข้งขาบ่แพ้กันเลยครับ
ครับ ครับ แต่ว่าเพิ่นนี่ก็เปิดไว้ถือว่าคู่นี้เปิดรายละ49,000ครับก็เลยเป็น89,000ครับ ก็ 98,000ครับผมขอโทษครับ
98,000พ่ออ๋อครับพ่อคือพ่อจะเปิดยกชุดนะครับในราคา
ครับครับแพ็คคู่ครับ
98,000เนาะ
ครับผม98,000 ครับ
เอาพ่อสำหรับพี่น้องที่เพิ่นทุนหน่อยได้ครับแยกได้บ่
เพิ่นทุนหน่อยเพิ่นสีมักตัวไหนกะใกล้ๆโทรคุยกันเบื้องครับว่าผมมักแม่นี่ไหมครับทุนหน่อย กะโทรคุยได้ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับเพิ่นอยากได้ทั้งคู่เสียดายเอาตัวนึงกะเสียดายตัวนึงกะ
เอาพ่อแต่ว่าคันยกคู่เนี่ยก็สิถึงลงกว่าเก่าเนาะ
ถือลงก็เก่าครับเพราะว่ามันได้ไปส่งบางเดียวครับ
อ่ะตัวลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนี่พ่อก็มีใบเกิดอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับมีใบเกิดมีเอกสารมีวันเดือนปีเกิดค้รับผม
โอ ครบชัดเจนนะพ่อเนาะ
ครบชัดเจนครับผม
ของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอนครับผม
โอเคครับ
ครับ
เอาลูกสาวช้างอุดรให้พ่อมาเนี่ย
ครับช้างอุดรกับมีคือกันครับ ช้างอุดรกันนี่แหละครับมีเอกสารมีหลอดมีอย่างครบเบิดแหละครับมา
โอ้เนาะพ่อเนาะ
เอาของเพิ่นมาแอบอ้างบ่ได้นะครับคือของดีเขาจังเอามาครับ
ครับ
บอนว่านั่นนะครับนี่คือของแท้ใบวันเดือนปีเกิด
สิเป็นใบเก้าใบไม้ใบขาก็ต้องออกมานะพ่อเนาะ
ครับมีอันนี้คือของแท้ครับหลอดก็
ครับพ่อลูกสาวช้างอุดรนะพี่น้อง
ครับ ครับผม
พ่อสมบูรณ์ก็จะมีใบมีหลอดครบชัดเจนนะครับทั้งลูกสาวบิ๊กเบิร์ดและลูกสาวช้างอุดรนะครับ
ครับ ครับถ่ายยังดี ครับ ครับดีมากเลยครับ นี่เลย
เบิ่งลำตัวรอบข้างเด้อครับ
ครับ
สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลนะครับ
ครับ
<laughs> ตัวน้อยๆเด้อ <laughs> ตัวน้อยอย่าเข้ากล้องนะครับพี่น้อง
ครับอยากมาอยู่น้ำใหญ่
โอ้บันท้ายดีเบิดเลยพ่อแต่เพียงแค่ว่าลูกช้างดอนเพิ่นจะได้ความอ้วนแล้วเนาะพ่อเนาะ
ดีเลยครับ เพิ่นครับเพิ่นมาอยู่นี่โดนกอ
โอ
เพิ่น้เลยสมบูรณ์กอครับเพิ่นเน้นพระท่านโดนกะไกลแล้วครับ
แต่ลูก บิ๊กเบิร์ดนี่เป็นโครงสร้างใหญ่พี่น้องเนื
ครับความสั่งใหญ่เง่าครับ
้อหนังบ่ได้มานะครับ
บ่ท่านมาครับ คือเพิ่นเป็นควายน้อยควายอ่อนอยู่ครับ ครับหน้าตาคือว่าหน้าตาก็สวยงามครับเพิ่นนี่หังคือพ่อครับครับนี่หน้าตาพ่อโดยเฉพาะเลยครับนี่
โครงเขานี่ได้เบิดพ่อ
ครับได้พ่อหัวได้ข้อก็ได้พ่อเบิดเลยครับ
ทั้งเขาเอียงครับเบิดเลยครับ แข้งขายาวๆคือพ่อเบิดเลยครับ
ครับผม150กว่าบ่อยู่ไกลครับ ถือว่าบ่อยู่ไกลแล้วครับเส้นชัยครับ
โอ้ได้เลยครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเล็บดูเลยครับหนาคักไหมครับ
ครับเล็บสุดยอดเลยครับ คือกันซ้ำครับเล็บคือกันเลย
โอ้ควายน้อยคมนี่ใหญ่แท้เลยพี่น้อง
ครับถือว่ามาดีมากเลยครับ
150 นี่บ่พลาดครับพี่น้องคันพี่น้องบ่เสียบ่ต่อมเนาะให้พี่น้องให้มาเบิ่งตัวจริง
ครับ ว่าเป็นตัวจริงก็ได้ครับ
กับพ่อสมบูรณ์อีกทีนึงก็ได้พี่น้อง
ครับ
เอาพ่อพี่เดี๋ยวถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ
ครับผม
ตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นลูกบิ๊กเบิร์ดครับถือว่ามาดีครับแข้งขา
ครับ
ครับแข้งขาความยาวครับยังหนังยันๆครับดูกระดูกถือว่ามาดีมากครับกระดูกใหญ่มากครับ แข้งขากระดูกหน้าตาครับหน้าเขา เขาว่าเขาเจ้าขั้วเถือกใหญ่บางตัวยังไปทันถึงนี่ครับ
เนาะพ่อเนาะ พวกเขาเป็นไงครับแม่พี่น้อง
พูดนะครับเขาครับ
โอ
ถือว่าเปิดหน้าเขาเปิด
้
เขาถือว่ามาดีแล้วครับ ราคากับราคาซ้ำนี่แหละครับบ่ได้เปิดแสนสองแสนคือเขาเจ้าครับเกิด
ตัวที่สองนะพ่อเนาะเป็นลูกสาวช้างอุดร
ครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวช้างอุดรครับถือว่าหน้าตากับตาอะไรแม่นพอของเพิ่นเบิดเลยครับนะครับ ครับนี่ ครับถือว่าแข้งขากะคือกันแหละครับแต่ว่า เอาตัวนึงกับเสียดายตัวนึงแหละครับฮักพี่เสียดายน้องครับเพราะว่าเพิ่นอยู่น้ำกันมาแต่โดนแหละครับเพิ่นก็เลย
เนาะพ่อเนาะ
ไปใส่กันไปน้ำกันครับพอเห็นกันกันเสื้อแบบว่าผู้ใดไปแพ็คคู่ถือว่าดีมากเลยครับ
โอ้พี่น้อง พ่อคือความสูงซ้ำกันบ่
ความสูงเพิ่นช้างอุดรสิสูงกว่าประมาณเส้นหนึ่งเลยเฮ้ยดีบ่ดีก็สิท่อกันนี่แหละครับ
เส้นหนึ่งเนาะ แต่ว่ากระดูกแข้งขาเนี่ยบ่แพ้กันครับพี่น้อง
ครับบ่แพ้กันครับ
พ่อราคาครับวันนี้
ราคาก็เปิดไว้ ครับเป็นรายกับรายละ49,000ถ้าเป็นแพ็คคู่กับ98,000 บาทต่อรองได้คือเก่าครับ
โอเคครับพ่อ
ไก่โทรขึ้นมาคุยกันได้ครับ
คันพี่น้องสู่เท่าใดไหวเท่าใดค่อยโทรสอบถามกับพ่อสมบูรณ์เด้อพี่น้อง
ครับ
ถามว่าควายเป็นตะเลี่ยงบ่ผมบอกเลยครับคำเดียวเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องเอาพ่อเบิ่งตัวไม้ครับวันนี้ครับ
ครับครับผมครับ
ผมที่3นะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้รายละเอียดเป็นไงครับ
รายละเอียดครับแม่ลูกคู่นี้ถือว่าเป็นลูกตัวเมียครับ ราคาก็เปิดไว้35,000 บาทครับ
แม่เพิ่น
ครับ
ความสูงได้พ่อหลายวะครับ
ความสูงเพิ่นก็เพิ่น135บวกลบครับ บวกลบไปเส้นหนึ่งก็ได้ครับ
โอ้ พ่อแต่ว่าเพิ่นยาวคักเนาะ
คือเยอะเงาครับหน้าตา
อู้ยาวเลยพี่น้อง
ดีหน้าตาคมมากครับ ลูกก็ถือว่ามาดีครับลูกเพิ่นเป็นลูกของอัน ลูกเพิ่นเป็นลูกของเจ้าเก้ายอดครับ
เจ้าเก้ายอดเนาะ
ครับผมของ
อ๋อเจ้าเก้ายอดก็จะเป็นควายของเสียนุเนาะพ่อเนาะ
ครับผมเป็นสายกำนันเป็นสายอุทัยครับ
โอ้
ถือว่าลูกเพิ่นมาดีมากครับ สีดอกเหล้าดีมากเลยครับเพื่อนนี่
พ่อลูกเพิ่นจากเดือนแล้วครับ
ลูกเพิ่นได้3 เดือนครับ
ตัวเมียเนาะ
ครับผมลูกตัวเมียครับ
โอ้
แม่เพิ่นถือว่าเง่าดีหน้าตาดีมากเลยครับ ถือว่าหน้าตาถือว่ามาดีครับ
โอ้พ่องามเลยครับ
ครับหน้าตาดีครับ
ปาดวง
ความเง่าความ
เบิ้งหน่อยพี่น้องวงเขาเพิ่นงามไหมครับ
เง่าความอ่างครับ
กระดูกเล็บแข้งเล็บขาโอ้แสดงได้พี่น้อง
ครับ
โอ้แสดงว่าพ่อนี่คือหาควายที่เล็บหนาๆเนาะพ่อเนาะ
ครับหาควายที่มันเป็นตา
มันค งเป็นแต่เลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
ตอบโจทย์เป็นตาพี่น้องมักน้ำล่ะครับ
โอ้
ถือว่าได้ใส่น้ำกันครับ ถือว่าเอาไปขายต่อก็ได้ครับให้มันอยู่กินน้ำกันได้ครับ
พ่อแม่เพิ่นนี่สิท้องบ่ฮึ
แม่เพิ่นอยู่กับพ่อของฝูงครับมันเหลี่ยมเหรอครับ เพิ่นเป็นลูกเจ้าสั้นครับจน้เขาเจ้าซื้อมา200,000กว่าอยู่น้ำกันกับลูกเจ้าซ่าเจ้าสั้นครับ
โอ ถ้าเกิดซีเมนต์ท้องก็ท้องประมาณเดือนหนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับผมกะสีพ่อท่านพ่อตรวจท้องครั้บ
โอ
เพ
แมนพี่น้อง
ราะว่าอายุเพิ่นนั่นก็3 ปีพอดีไหมครับเพราะกำลังผสมพอดีครับ
ครับ โอ้นั่นแหละติดไว้พ่อ
ครับควาย
ไว้3 ปีครับ
ครับควายก็เป็นควายปล่อยไหมครับ
โอ้แต่ว่าเนื้อหนังมังสาเพิ่นดีพี่น้องความสูงเพิ่น
ครับครับ เง่าดีเง่าดีมากเลยครับ
กับ ถามว่าเป็นควายสูงบ่บ่สูงทั้งน้องทั้งนั้นว่ายาวคักครับ
ครับแต่ว่าเง่าครับแล้วก็ส่งลูกมากครับ
เนาะพ่อเนาะ
เป็นควายส่งลูกโดยเฉพาะเลยครับ
โอ้ลูกสาวพี่น้อง
ลูกสาวครับขวัญดีมากครับ เล็บยังดีมัดครับ
พี่น้อง ถามว่าควายเป็นตะเลี้ยงบ่เป็นตะเลี้ยงนี่ครับราคาเท่าไหร่คือพ่อ
ราคาเปิดไว้35,000 บาทครับ
โอ้35,000 บาท
ครับ
พ่อยังให้ต่ออยู่เนาะ
ซึ่งต่อได้อีกอยู่ครับไก่ไก่ขันมันบ่ไก่กะส่งฟรีครับขันไก่กะต่อซอยกันนิดๆก็ได้ครับ คุยกันอยู่กับเฮาคุยกันครับ
โอ้พี่น้องควายก็ถือว่าแม่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นลูกสาวเดินตามพร้อม
ครับ
เผลอๆเพิ่นท้องพร้อมไหมครับ
ครับผม แต่ว่ามันกับว่าท่านพ่อตรวจท้องนะครับ มันก็ครับอยู่กับพ่อคุ้มฝูงครับ
เนาะพ่อเนาะ
ตรวจกะ บ่พ่อครับเสียเงินไปซื่อๆครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นควายปล่อยครับ เพิ่นบ่ได้ขังครับ
เอาพ่อเดี๋ยวทวนละเอียดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ครับผมแม่ก็ถือว่าควายแม่นี่ก็เป็นเปิดไว้35,000 บาทครับก็ถือว่ามาดีแข้งขาเล็บหางครับหางนี่ถือว่า มาดีแล้วครับ ราคากับเกษตรกรจับต้องได้ครับ ถือว่า ตะควายม่านก็เคยขายหลายก็นี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ราคาคือเป็นตะซื้อมากแล้วครับหญ้าก็
เป็นซื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับหญ้าก็ดีทำได้ ครบเบิดแล้วครับบ่แรงบ่แห้งบ่ฮ้อนคือว่าหั่นครับ ครับ
พี่น้องมีหญ้าหลายๆเนาะพ่อเนาะเป็นตาเอาไปเลี้ยงไปดูแลต่อนะพี่น้องก็คือราคาส่ำนี้เนาะพี่น้องซื้อไปก็คือไปเลี้ยงให้อ้วนให้ใหญ่ก็จะเป็นในราคาอีกราคาหนึ่งพี่น้องก็ได้กำไรต่อไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ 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 ครับ
การซื้อการขายให้มันได้ซื้อได้ขายสักคนเนาะพ่อไปได้สักคนเนาะพ่อเนาะ
ครับให้มันอยู่น้ำกันได้อยู่น้ำกันได้ทุกทางครับ
เนาะพ่อ
ได้กินได้ใส่น้ำกันครับ
พ่อแม่เพิ่นนี่สูงหลายบ่ครับ
แม่เพิ่นก็ถือว่ามาดีครับสูงร้อยเพิ่น เพิ่นก็สิ136ครับผมก็เลยว่าเอา135บวกลบครับก็ได้ครับ เพราะว่าที่จริงก็คิดว่าสิหลายกว่านี้อยู่
เออเนาะพ่อเนาะ
ผมวัดฟ้าวๆก็ได้อยู่ไหมครับ
เอาสิก็ได้ คันพี่น้องเบิ่งบ่คักใจหรือว่าผมถ่ายบ่ชัดว่าอย่างเนาะ ให้มาเบิ่งที่คอกนะครับ กับพ่อสมบูรณ์อีกเทื่อนึงก็ได้พี่น้อง ก่อนที่พี่น้องจะตัดสินใจซื้อนะครับ
ครับ เอาไปพัฒนาไปเลี้ยงใส่พ่อนั้นพ่อนี้ก็ถือว่าบ่สายครับ ถือว่ามาดีครับ
พ่อ ควายมันพอเลี้ยงไหมครับ
ครับ พอเลี้ยงครับ ราคากับพอจับต้องได้ครับ ลูกแล้วครับ ลูกโดยเฉพาะลูกเลยครับ ลูก
เนาะพ่อเนาะ
ครับ พี่สาวเพิ่นนี่เพิ่นบ่ขายครับ ก็สุดยอดคือกันครับ
ได้ลูกสาวตัวเมียเต็มตามพ่อแม่พี่น้องครับ พวกก็จะว่าหน่อยพ่อเนาะ คันสมมุติว่าไอ้ตัวนี้มันใหญ่มันงามเนาะพ่อเขาก็ขายแม่เพิ่นก็เป็นทุนไปแล้วเนาะ
ครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นกำไร
ครับ คือแถมไปเลยครับ
ครับ ก็ใช้เวลาโดนแน่พี่น้อง แต่ว่าก็ได้กำไรแน่นอนครับ
คันยังสิลงไปอีก ถือว่าแม่ลูกนี่ 20 กว่า คือเป็นไปบ่ได้ครับ
เนาะพ่อเนาะ
เป็นไปบ่ได้ครับ
เพราะว่าเนื้อก็ได้หลาย
ครับผม
เนื้อก็ได้หลายเลยพี่น้อง
เฮาซื้อทุนส่ำนี้หนึ่งนะครับ เฮาบ่ได้ซื้อ 4-5 แสนคือเขาเจ้านะครับเฮาซื้อ
เออ ครับ
เฮาบ่ต้องตามกระแสครับ คือเฮาแข่งกับตัวเองซะก่อน
แม่นครับพ่อ
แข่งกับเจ้าของซะก่อน เฮาจัง
เฮาก็เดินค่อยๆ บ่ต้องก้าวกระโดด
ครับเดินค่อยๆ ครับ เฮาพัฒนาอยากใบตัวใดเอามาใส่ เอาพ่อพันธุ์มาใส่ มันสิค่อยหนีใหญ่ขึ้นไปเรื่อยตามลำดับครับ
ครับ
บ่ต้องไปใจฮ้อนแข่งกับผู้นั้นผู้นี้ก็นะ บ่ต้องคิดจังซั่นครับ
โอ้ ครับ เนาะพ่อเนาะ โอ้ ครับ ขอบคุณพ่อหลายๆ ครับ
ครับ
ก็จะมีข้อคิดดีๆ สอดแทรกเด้อพี่น้อง
ครับผม
ครับ พ่อเบิ่งตรงไหนครับวันนี้ครับ พ่อนี่คือโคมที่
โคมที่สี่ครับ
ที่สี่นะพ่อเนาะ
ครับผม เป็นแม่ลูกผู้ครับ ความสูงของเพิ่นก็สูง 135 สูง 136 บวกลบครับ
แต่พ่อรับประกันไว้ 35 บ่
ครับผม บาดนี้ลูกเพิ่นก็เป็นเจ้าเก้ายอดครับ
โอ้ เจ้าเก้ายอดเนาะ
ครับผม เก้ายอดก็เป็นทายาทของหนุ่มกำนันโปดล่ะครับ ถือว่าเป็นควายสายอุทัยครับ พ่อของเพิ่นครับ
พ่อนี่คือใบเกิดของ
เป็นใบเกิดกันของลูกเก้ายอดครับ ลูกชายตัวนี้ครับ
โอ้ ลูกชายเก้ายอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ เปิดไว้แม่ครับลูก 32,000 เนี่ยครับ
โอ้ นี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
พ่อจะมีใบเกิดของเพิ่นให้อยู่เนาะ
ใบเกิดครับผม แน่นอนเลยครับ
โอเคครับพ่อ ชัดเจนดีครับ
ครับ
พ่อมักอีหยังของเพิ่นคือได้ซื้อมาเนี่ยพ่อ
ครับ มักว่าลูกเพิ่นนะครับ เห็นพันธุกรรมของซุมใหญ่ๆ ซุมพี่ชายของเพิ่น ซุมนั่นถือว่ามาดีเบิดทุกตัวครับ ลูกอันเจ้าเก้ายอดเนี่ยครับ
เก้ายอดดิครับ
ครับผม เห็นเพิ่นผสมแต่ใดคือกันไปเบิด
แม่นบ่พ่อ
ครับ แข้งขา หน้าตาหน้าเขาเปิดดี ผมก็เลยบ้าไป มันบ่ได้ขายก็เอาไปเปิดไว้ซะเลี้ยงซะหยังก็ได้ แต่ว่ามันต่างขึ้นตามลำดับเลยครับ มาอยู่นี่ 4-5 มื้อก็กินยาดีครับ เลี้ยงง่าย
พ่อ แล้วสถานะเพิ่นเด้อครับพ่อ ท้องบ่แม่เพิ่น
สถานะก็อยู่นำพ่อคุ้มฝูงคือเก่าครับ คิดว่าก็บ่แน่ครับ มันเหลี่ยมขึ้นมาหลายแล้วครับ
โอ้ เหลี่ยมขึ้นเด้อ
ครับ เพราะว่ามันเป็นควายปล่อยก็อยู่นำกันก็สิติดไวอยู่ครับ
ก็บ่แน่นะพ่อเนาะ
ครับ บ่แน่ครับ
อ้วนมานี่เพิ่นใหญ่นี่ครับ
ครับ อ้วนมาใหญ่มากเลยครับ แข้งขาเล็บดีมากครับ
เอา เล็บ พ่อทวนรายละเอียดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ครับ แม่นี่ถือว่าเป็นลูกผู้ครับ ราคาก็เปิดไว้ 32,000 บาทครับ ก็หน้าตาแข้งขากระดูกคือหยังถือว่ามาดีครับ ประทัดหลังตรงดีมากครับ
เนาะพ่อเนาะ
ความใหญ่ความสูงไปต่อได้หลายเลยครับ
พ่อความสูงแม่เพิ่นหลายปานใดครับ
อันความสูง137บวกลบครับก็รับประกันไว้36ก็ได้ครับ36บวกลบอีกก็ได้ครับ
แต่ว่ากระดูกแข้งขาแม่เพิ่นดีดีดีสุดโตแล้วพี่น้องลูกก็ดีครับเล็บ
ครับ ครับ ดีทุกตัวครับ
ที่สำคัญเล็บเพิ่นหนาคักไหมครับ
ครับโอ้เล็บดีมากครับเล็บดีบัดทุกตัวครับ
เนาะพ่อเนาะ โอ้ยอมรับเลยพ่อคัดควายมีแต่หน้าตางามๆแล้วก็เล็บหนาๆครับ
ครับ ครับ ครับราคากะถือว่าบ่อยู่ไกลครับจับต้องได้ทุกตัว
เนาะพ่อ โอ้พี่น้อง มีเงินหน่อยๆเนาะสูงเท่าใดไว้เท่าใดค่อยโทรสอบถามกับพ่อสมบูรณ์โดยตรงเด้อพี่น้อง
ครับ ครับผม ครับเขาต้อง
ได้กันพ่อได้กันทุกราคาเนาะ
ใส่กันสู้ราคาครับขอให้โทรมาคุยกันครับ
เพราะว่า สำหรับพี่น้องเพิ่นมีทุนหน่อยไหมพ่อ
ครับผม
อยากเอาไปพัฒนาต่อสิไหมครับ
ครับ
โอ
คือผมบ้อกไว้แหละครับเฮาบ่ได้ไปแข่งกับไผครับแข่งกับตัวเจ้าของเองซะก่อน เรื่องที่เอาตัวนั่นตัวนี้ดีเฮาก็ค่อยพัฒนาขึ้นไปมันสิได้เองเจ้าของเองครับ
เนาะพ่อเนาะ
แล้วก็มันก็สิผ่อนคลายในการเลี้ยง
เอ
บ่ได้กดดันบ่ได้ว่าโอ้ยของกูคือแพ้เขา
อ <laughs>
มันก็แพ้แหละครับราคาของเฮาซ้ำนี่เฮาไปพัฒนาขึ้นมันก็มีแต่ได้กับได้ครับ บ่ได้กดดันครับผ่อนคลายไป
เนาะเนาะเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เขาก็บ่ได้ซื้อมาหลักแสนหลักล้านเนาะ
บ่บอกครับ
เนาะพ่อเขาก็ซื้อควายราคาอิงเนื้อเด้อพี่น้อง
ครับ เขาซื้ออิงเนื้อที่ว่าเนื้อล่ะครับ
นะครับอิงเนื้อคักๆเลยครับ
ซื้อ30,000ต้นๆนี่ก็ ต่อรองได้อีกคือมันสิถึงซ้ำบ่ มาขึ้นไปสิล่ะครับ
<laughs> เนาะพ่อเนาะ
ครับผมก็คุยกันมากเลยครับอยู่ไกลๆครั้บ
โอ เอาพี่น้องก็เป็นตาซื้อตาเลี้ยงเนาะกับควายถือว่าสมเงินเงินสมควายนะครับเพอๆควายนี่จะเกินราคาไปแล้วพี่น้อง
ครับ ครับจะเกินครับเบิ้งครับเบิ้งลูกแล้วครับ
เนาะพ่อเนาะ
ตาแต้มยังมาตรฐานเลยครับขนาดนั้น
<laughs> โอ้ครบเปิดนะพี่น้องไม่ล่ะ
ครับ นอนน้ำขี้ตมก็ครับก็ยังซ้ำนี่แหละครับ
เออ
ส่วนห้องไปเฮ็ดเอาดีๆตั้งตาขึ้นไว้เลยครับกล้วย
ว่าเพิ่นให้ลูกเก่งครับ
ครับลูกเก่ง
เบิ่งแล้วครับเพิ่นให้ลูกเก่งครับ
เบิ้งขาลูกเลยครับเบิ้งเล็บรถ
เนาะพ่อเนาะ
กับหูกับตากับหน้าเขาครับ
โอ้งามงามพ่อมากำยูราคาพอสื่อคักนะครับ
ครับราคา32,000ครับต่อรองได้อีกครับ
เนาะพ่อเนาะ เออไปพ่อเบิ่งตรงไม้ไหมครับนี่ครับอ่ะพ่อนี่คือโค้มที่หาพ่อ
ครับ คมที่หาครับผม
โค้มที่หาเนาะ
ครับผม
โอ้ไม่อย่างไรพี่พ่อมัน
ครับ
<laughs> กินนมเลย
กำลังกินนมครับค่อยแม่ลูกแรกครับเลยบ่ทันอยู่ปานไหนครับเลยบางแน่อยู่
พี่น้อง เอ
พอเพิ่นบ่ทันเต็มครับ
อ
ทั้งเป็นลูกแรกอ่อนๆเลยครับ ลูก
โอ้พ่อแต่ว่าโครงสร้างพอดีนะครับ
โครงสร้างดีครับหน้าตาดีมากเลยครับหน้าเขา
โอ้พ่อโอ้คมลูกแรกไหมพี่น้อง
ครับสีดอกเหล้า ครับสีดอกเหล้าทั้งแม่ทั้ง
ป้าดพี่น้อง
สีดอกเหล้าทั้งแม่ทั้งลูกครับ
หน้าตาเพิ่งงามมากเลยครับ
ครับผม
โอ้พ่อบอกชัดๆเนี่ย
ครับผมหน้าตาดีครับหัวโหนกดีมากครับ
ป้าดหัวโหนกไงครับไหมครับ
ครับ
โอ้ยพ่อเขาเพิ่นไงเนี่ยครับ
เขาดีมากครับหน้าเขากับหัวครับ
ป้าด
หลังตรงดีครับ
เอาพ่อแม่เพิ่นนี่บ่มีเชือกมีสายป่ะครับ
แม่เพิ่นเป็นสายของล้าน500,000ครับ
หน้าตาเพิ่นงามไหมครับ
ครับหน้าตาดีครับพันธุกรรมดีครับความสูงยังต่อได้อีกนะครับนี่ครับบ่าวต้อมครับ ความใหญ่ความสูงไปได้ไกลครับหัวก็ได้ลูกตัวเดียวแล้วครับนี่ครับ
พ่อความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ความสูง137ครับรับประกัน136บวกลบก็ได้ครับ
โอ้แต่ว่าผมเบิ่งแล้วมันคือจังทรงสูงอยู่เนี่ยพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามันสิหลายกว่านั้นเพื่อละครับ ครับมันหนุนตาดีครับ
ป๊าดเป็นลูกแรกนะพี่น้องเป็นควายอ่อนๆอยู่นะครับพ่อฟันเพิ่นโลนไป
ครับ ฟันเพิ่น
คู่หนึงบ่ครับ
ก็อันที่สองพันปันไหนครับนี่ครับนี่ครับเลข้ฟันคู่เดียวครับค่อยอ่อนอยู่ครับ
โอ ควาย 3 ปีพี่น้อง
ครับผม ควายลูกแรกควาย 3 ปีครับ
โอ้ย ป้อหน้าตาเพิ่นมักหน้าตาคักไหมพี่น้องหน้าตาเพิ่นงามคักไหมครับ
ครับเครื่องขนทั้งขวนดีมากมัดเลยครับ หางหางดีมัดครับ หน้าตาดี
พ่อเพิ่นยาวเนาะ
ครับ ผมยาวครับ
กระทัดหลังเพิ่นกระตุงคักไหมครับ
ครับ
โอ้ลูกสาวเพิ่นได้พ่อเป็นลูกตัวใดครับ
ครับ ลูกสาวเป็นหลานของเจ้าสั้นครับพ่อเพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าสั้นครับ
โอ้
ลูกสีดอกเหล้าคือกันกับแม่มากเลยครับ แข้งขาก็ดี
พ่อเพิ่นได้จากเดือนแล้วเดือนกว่าๆบ่
เพิ่นสิเข้า2 เดือนพอดีครับ
โอ้
พอดีเลยล่ะครับซ้ำนี้ครับ
กำลังกินนมเก่งเนาะพ่อเนาะ
กำลังเล็งนมอยู่ครับ
โอ้แต่ว่าเพิ่นใจลูกแข้งขายาวด้วยครับ
แข้งขายาวมากเลยครับ
เนาะพ่อเนาะ
เจ้าสั้นบวกกับสายล้าน500,000ครับ
ป้านแม่เพิ่นก็เป็นสีดอกเหลาเด้อพี่น้อง
ครับ แม่สีดีมากเลยครับ แม่ครับ
มีพี่น้องคือมักควายหน้าตาแบบนี้นะครับ โอ้หน้าตาเพิ่นงามคักเด้อพ่อ
ครับมันมาตาดีมากเลยครับครับผม
เนาะพ่อเนาะ โอ้เพิ่นหน้าตาคือจังไปทางควายใหญ่ไหมพ่อเขาใหญ่ๆหน้าเปิดๆไหมครับเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นครับพันธุกรรมเพิ่นมีพันธุกรรมครับ พันธุกรรม1,500,000ครับ ถือว่าพันธุกรรมดีมากเลยครับ
เอาพ่อจังซี่เด้พ่อเปิดให้พี่น้องแพงบ่
เปิดไว้35,000 บาทครับ ลูกแม่ย่างดีครับ
ป้าพี่น้องราคาไหมครับ
ครับราคาถือว่าจับต้องได้ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับยังต่อรองได้อีกอยู่
ว่าพี่น้องผมก็แนะนำอยู่นะครับคือราคาซ้ำนี่เนาะแล้วก็พี่น้องก็จะได้ลูก
ครับ
ตัวเมียเด่นตามพร้อมนะครับ
ครับ
คือตอนนี้ผมเบิ่งแล้ว โครงสร้างแม่เพิ่นดีเด้พี่น้องหน้าตาเพิ่นดีครบทุกอย่างแต่เพียงแค่ว่าเพิ่นจะขาดความสมบูรณ์นะครับ
ครับ ครับผมครับ
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ให้น้ำนมลูกพร้อมนะครับ
ครับเพิ่นเทิงเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนอยู่มันก็เลยอ่อนครับ
เนาะพ่อเนาะ ลูกอ่อนนะครับเพิ่นคล้ายๆเพิ่นปรับสภาพร่างกายยังบ่ได้ไหมพ่อ
ครับผมคันแม่นเพิ่นบ่ทันออกเพิ่นม่านแห้งนี่ก็สิไปเกือบ 50,000แล้วครับนี่
โอ
คันออก้มาเป็นตัวแม่แล้วก็ยังขาย30,000กว่าอยู่ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ยังเปิดไว้30,000กว่าอยู่ครับ
ป้าตาแต้มแจ่มจำครบชัดเจนนะพี่น้อง
ครับ ดีมากครับเอิกเผาเบิ่งครับเอิกเผาครับดีมากเลยครับพุ่นอ่ะ แข้งขาเล็บดีมาก
พ่อนี่คือโค้มสุดท้ายแล้วพ่อเนาะ
ครับแพ็คครับแพ็คคู่สุดท้ายครับเถอะผู้กับเมียครับผม
โอ้ผูกกับเมียสิพ่อ
ครับผม
โอ้ละเอียดดิพ่อ
ละเอียดครับ
เอาตัวผูกก็ได้ตัวผูกก็ได้พ่อ
ครับเพิ่นนี่เป็นลูกช้างอุดรครับนะครับ ผู้นี่เป็นลูกช้างอุดรครับ ถือว่า เปิดแพ็คคู่กับแม่นางหน่อยครับคือเพิ่นอยู่น้ำกั้น
โอ
เพิ่นอยู่น้ำกันสองตัวนะครับเลยเอาเหมาเพิ่นมาสองตัวเนี่ยครับ
เอาพ่อลูกช้างอุดรมาดิครับ
ครับผม
โอ้กระดูกแข้งขาเพิ่นดีได้พ่อ
แข้งขาครับหน้าเขาดีมากเลยครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อายุเพิ่นหลายปานใดพ่อ
อายุได้ปี 3 เดือนครับ
ป๊าดเขาใหญ่เลยครับพี่น้อง
ใหญ่มากครับสูง137บวกลบครับเกิดถือว่า138ลบครับ
ป๊าด
ครับดูกระดูกใหญ่เอิกเผาใหญ่แข้งขาใหญ่มากเลยครับความใหญ่ยังหลายครับ
โอ้เนื้อหนังเพิ่นหลายนะพ่อตัวนี้เนาะ
ครับผมดูกใหญ่มากครับหน้าผากกว้างมากครับ
ป๊าด เนื้อหนังเพิ่นดีแท้พี่น้อง
เนื้อนั้นเขาใกล้ทั้งหนุนดีครับ
โอ้โห
คันยกใกล้สิบ่ปันใด
ลูกช้างอุดรนะพี่น้อง
ครับผมนี่คือของแท้ครับ
ลูก ซ้ายช้างอุดรนะครับพ่อเพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่ป่ะครับ
ครับผม แม่ใหญ่ครับเกิดจากแม่สูง148เลยครับนี่ครับเกือบ150ครับ
เนาะ ป๊ากระดูกแข้งขาเพิ่นนี่พี่น้อง
แต่ว่าควายตัวนี้ครับว่า160กว่าอยู่บ่ได้ครับนี่ครับ เพราะว่าเพิ่นแต่ซ้ำนี่เพิ่นก็ซ้ำนี่หรอไหมครับ
โอ้ยังเข่าไก่ยังไงนะพี่น้อง
ให้เขาใกล้ให้หนุนดีมากเลยครับเพิ่นนี่ครับ แล้วก็เชื่องมากครับ เอาไว้ไหนก็ได้ครับนี่
โอ้ได้เบิดนะครับ
ได้เพิ่นยก
กระดูกแข้งขา
แล้วก็มักยกครับบ่
เล็บแข้งเล็บขา
ยกดีมากเลยครับ
โอ้กระทัดหลังก็ตรงคักนะพี่น้อง
ครับ เฮาเบิ่งอยู่ไกลบ่ปานใดเด้อครับพ่อต้อม
ว่าเพิ่น
คันเบิ่งไกลพอเบิ่งอยู่ครับ
ปกติแล้วลูกช้างอุดรเพิ่นจะบ่ค่อยเนื้อหนังหลายตัวนี้เพิ่นได้หนาได้ลึกคักไหมครับ
ครับ ครับพ่อแม่เพิ่นสายเพชรอุดรเนี่ยครับมันเลยเข้ากันพอดีเลยครับ
เนาะ โอ
ลงตัว้มากเลยครับ
พ่อ เอาวันนี้เขามาถามเรื่อง
ครับ
ตัวลูกแม่สาวน้อยครับ
ครับแม่สาวน้อยนะครับก็คือว่าเปิดใช้กันครับเปิด
ครับพ่อ
ครับคู่นี้เปิดไว้47,000 บาทครับคู่นี้ครับ
47,000เลยครับ
ครับถือว่าขันเอาทั้งสองไม่ถึงตัวละเศร้าหน่อยๆครับ
โอ้พี่น้องแม่นครับพ่อก็ซ้ำราคาเนื้อนะพ่อเนาะ
ครับ ครับถือว่าตัวละ23,500ครับ
ตัวนี้เดี๋ยวพ่อเพิ่นมีเชื้อสายบ่
เพิ่นนี่ก็เป็นหลานของเจ้าสั้นครับนี่ครับ
โอ้หลานเจ้าสันดิครับ
ครับ ครับผมแม่เพิ่นก็ถือว่าดีครับหน้าเขาดีมากเลยครับ นี่ครับ
โอ้หน้าเขาไหมพี่น้องเปิดกว้างคักไหมครับ
ครับ หน้าเขาดีครับหนังยังดีมากเลยครับนี่ครับ
พ่ออายุเพิ่นหลายปานใดความสูงนี่ครับ
อันเพิ่นนี่ความสูงประมาณ128ครับ
128เนาะ
ครับครับ127 28ครับเพราะว่าเพิ่น มันยังอย่างสี่ครับเพิ่นอันขายไปแตะโดนครับเพิ่นเลยจงไว้สองตัววันนี้ มันน้ำไหลเพิ่นเลยขายให้แล้วครับผมก็เลย้มาเปิดซี่
โอ พ่อได้ไปซื้อมาเนาะ
ครับผมค่อยซื้อมากก็ถือว่ามันดีทั้งสองตัวนะครับ
โอ
เปิดไว้ก็ถือว่า
้
ขันเทิงคูมันก็ตกตัว23,500เนี่ยบาต้อม
ครับ โอ้ยพ่อควายตัวบักไงไหมครับ
ครับผมแต่เพิ่นนี่ก็คุ้มค่าแล้วครับนี่ตะกี้ก็ขาย 37นะครับตัวเดียวนี่
<laughs> พ่อเนาะ ฟ้าลูกช้างอุดรนะพี่น้อง
<laughs> ครับผมนี่คือช้างอุดรแท้นะครับนี่ครับ
ใหญ่นะครับ เอาพ่อวันนี้ผมจะถามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีละตัวเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกช้างอุดรครับอายุ
เป็นลูกช้างอุดรครับสูง138ครับลบกัน37บวกลบก็ได้ครับ
ครับ
อายุปี3 เดือนครับ แล้วก็กระดูกแข้งขาใหญ่ก็เอื้อกเผากว้างขาแข้งขาหนาจับห้างมากเลยครับ
ใหญ่คักครับพ่อ
ครับจับห้างครับ
แข้งขาใหญ่คักไหมครับ
ครับ 165หรือ170ก็บ่แน่หรอกครับเพราะว่าแม่เพิ่นก็ ถือว่า450แล้วมั้งครับพูดแม่นะครับหนาเขาไหม
นี่เขานะพี่น้องใหญ่นะครับเขาครับ
ขนาดเพื่อนหน่อยครับยังเขาไปหนาขวากับกว้างซ้ำนี่แหละครับ ไล่หนาไล่ยังท้ายดีมัดครับเพื่อนนี่ครับ ถือว่าลูกช้างอุดรมาดีแล้วครับตัวนี้ครับ
เอาพ่อมาตัวที่สองมาเลยครับ
เพื่อนนี่ก็เป็นหลานเจ้าสั้นครับเป็นหนัง เป็นหน้าตาเป็นตาใหญ่มากแล้วครับนี่ก็ได้ครับเอื้อกเผายังยันอยู่ครับ
อายุนะครับพ่อ
อายุเพิ่นก็ อายุเพิ่นนี่ก็ได้ปี1 เดือนครับนี่ครับ
ปี 1 เดือนเนาะ
ครับผม ครับเพิ่น
ความสูงเพิ่นครับพ่อความสูงครับ
ความสูงก็128บวกลบนี่แหละครับ
พี่น้อง
ครับเอื้อกเผาดีมากเลยครับการข้อยังดีมากมันครับ
กระดูกแข้งขามันก็ถือว่าใช้ได้นะพ่อเนาะ
ครับแข้งขาถือว่ามาดีครับราคาก็พอฟังมากครับ
เอาพ่อวันนี้พ่อจะเปิดเป็นโคมเนาะ
ครับเป็นโคมครับ
ราคาครับราคา
ราคาก็เปิดไว้อัน 46,000 บาทครับ
เอาพ่อสำหรับพี่น้องที่แบบว่าเพิ่นทุนหน่อยไหมพ่อให้แยกบ่
ครับเพิ่น ครับแยกครับแยกก็ได้ครับค่าแยกกับเพิ่นนี่ก็อยากได้เท่าไหร่ก็คุยกันเบิ่งครับ
แยกเนาะ อ๋อ
เฮ้ยเจ้าแม่นั่งก็คุยกันเบิ่งใกล้ๆเขาก็ต้องถามที่อยู่ไกล
เนาะพ่อเนาะ
ครับบัดนี้กัน คันซื้อว่าเอาสองแล้วล่ะครับก็ลดได้หลายเติบครับ
ได้หลายเติบนะพ่อเนาะ
เพราะว่ามันได้ไปส่งขั้นเดียวครับ
เออแมนแมนพ่อ
บ่ได้จ้างรถหลายก็ถือว่าผู้ใดซื้อสองที่ได้เปรียบถือว่าดีมากเลยครับ
ได้คุ้มกว่านะพ่อเนาะ
ครับคุ้มก็กันครับ
โอเคครับพ่อโอ้ขอบคุณพ่อหลายครับที่เอาของดีของงามในราคาที่
ครับ
ถามว่าถูกบ่พี่น้องผมก็ไม่อยากบอกคำว่าถูกเนาะ <laughs> แต่ว่าสำหรับพ่อแล้วมันก็ถูกอีหลีพ่อ
ครับ ผมว่า
มันก็ราคาพอเลี้ยงคักนะครับ
พอฟังแล้วครับครับยังตาห้องก็ถือว่าฟังได้แล้วก็ยังต่อได้อีกอยู่ครับ
เนาะพ่อเนาะ <laughs> เอาแบบว่าใส่คำว่าราคาพอฟังคักสิเหรอครับ
ครับราคาพอฟังราคาแบ่งปันอยู่น้ำกันได้ครับให้อยู่น้ำกันได้ทั้งสองฝ่ายครับ
เนาะพ่อเนาะ เนาะพ่อเนาะ เออครับครับ
ครับ
เอาพ่อก่อนที่จะจบคลิปแล้วนะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้ พ่อเนาะ
ครับ
ฝากพี่น้อง FC นะครับ
ครับ
ที่เบิ่งคลิปนี้ล่ะเนาะเพราะว่าพ่อก็เคยถ่ายกับช่องอื่นหลายๆช่องนะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
ครับพ่ออาฝากจักหน่อยนะครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ขอฝากครับ ที่ในคลิปนี้ครับที่ให้ ขอบคุณบ่าวต้อมที่เพิ่นมาเปิดราคาครับก็ถือว่า ผมว่าเบิ่งควายแล้วครับก็ถือว่าเพิ่นก็ว่าถือว่ามาดีทุกตัวถือว่าราคาจับต้องได้ครับ ขอขอบคุณ FC ครับ FC ที่ติดตามผมติดตามพ่อสมบูรณ์มาตลอดครับ ถือว่าตอบรับดี FC เมืองนอกเมืองหน้าครับเกาหลีไต้หวันมีตลอดเอาได้ซื้อได้ขายกันอยู่ตลอดครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เพิ่นก็ยิ่งมาอยู่จังสันมีตัวใดก็เพิ่นสิมาเบิ่งหลายครับเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นโอนเงินให้พ่อพี่น้องพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งให้ ก็ได้กันหลายคมครับถือว่าอันนี้ก็ถือว่าบ่โดนครับแต่ละตัวเพิ่นก็ติดตามตลอดครับ เพิ่นบอกไล่ให้เบิ่งกับบ่มีโอกาสได้ไล่ปานใดครับก็เปิดกับบ่อยู่โดนครับเพราะว่าบ่เปิดหลายครับเอาอยู่กินน้ำกันได้สู่ทางครับครับ หลังจากนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับก็ขอขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับ